สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ มันก็เลยมาประมาณ 2-3 วันแล้วนะ แต่วันนี้เราจะไปแก้บนที่วัดหลวงพ่อโสธรกันนะคะ แล้วก็ไปทำบุญปีใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ไปกับ เฮียสุดหล่อนะคะ ไปกันค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน วันนี้ตุนมาทางลัดนะ มาทางบางคล้านะคะ มันก็เลยรถไม่ติดมากนะคะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปในวัดนะคะ ตรงส่วนที่เขา กราบไหว้บูชานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูคนถือกระเช้าของเรานะ นี่ดูกระเช้าสิ ถ้าวางไกลๆนี่คือมองเห็นเลยอะ <laughs> แต่คนถือไม่มั่นใจ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดูนะคะ ไปค่ะ ไปกันข้างในเลยนะ ช่วงนี้คนก็ น้อยลงนะคะ แล้วก็เขาจะแบบมีจุดอาคัดแอลกอฮอล์นะคะ แต่นี่ก็คือตูนไม่ได้มาคือนานมากแล้วนะ คือเขาทำเป็นระเบียบขึ้นนะคะ เขาทำใหม่คือตกใจมาก คือเราไม่ได้มานาน ก็คือ เปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะคะ ดูด้านในค่ะ สะอาดสวยงามมากเลยนะคะ ไป ตรงนี้นะคะเป็นด้านหลังนะคะ เราจะมาเติมน้ำมันตะเกียงกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปตรงส่วนของนางรำนะคะ ตรงนี้ตูนไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะ แต่ว่าเขาให้ถ่ายเป็นรูปภาพนิ่งได้นะ วิดีโอถ่ายไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจไหว้พระแล้วก็แก้บนด้วยไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใครที่จะมาไหว้พระวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ ก็ถามเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ ก็เปิดทุกวันนะคะ ยังไม่มีวันกำหนดแจ้งปิดนะคะ ถ้าคนไหนเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมาก็มาได้เลยนะคะ ทางวัด มีเรื่อง safety ของ โควิดนะ มีตู้สำหรับพ่นฆ่าเชื้อ แล้วก็มีแอลกอฮอล์เจลในทุกๆจุดของวัดนะคะ ก็พยายามล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ save ตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ